ทำอะไร เล่นแล้วเหรอตอนเนี้ย เออ เอออืม
มักมักกองหลาย
ชอบชอบ เป็นไรลูก
ขับรถจากไหนรถ
คุยคนเดียว เออ
<laughs> เหมือนอะไร
เป็นอะไร
ไม่เอาเล่นต่อ มามิ มามิ
อ่า
มามิ
โอ้ อ่า เออ โอ้ยคุยคนเดียว